เปิดไปยังเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออกก็ได้ เอาล่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะอยู่กับผมนะฮะ Zylnazter นะครับ แล้วตอนนี้อยู่ในเกม Surgeon Simulator 2013 part ที่ 3 แล้วนะครับ เราจะมา หลังจากช่วยบ๊อบได้ด้วยกำลังใจจากคุณแฟนนะฮะเหรอ
อืม
<laughs> เหรอ
เออ
อันนี้จะมาผ่า
แม่งให้เครดิตหน่อย
อะไรวะ kidney ไตปะ
เออ
มาครับ
มูน
มูนนะ เฮ้
ทำไมมันเป็นบ๊อบทุกคนเลยวะ หน้าไม่เหมือนเดิมอ่ะ
บ๊อบนี่เป็นโรคตลอดเลยไอ้เหี้ยมีแต่มึงเท่านั้นที่เข้าโรงพยาบาลนี้แล้วผ้าดึงไม่ออกครับออกมา ไม่ออกดีๆจะออกด้วยน้ำตาใช่ไหมเอาปิดหน้าไว้ เอาเหี้ยแล้ว <laughs> เหี้ยแล้ว โอเคให้เราทำอะไรครับโอ้โห
ต้องตัดทิ้งอะนะ แล้วก็จ้วงเข้าไปเลยเว้ยแล้วทะลักออกมาให้หมดเลยอะ
นี่สาบานเพราะความคิดคน
<laughs> จ้วงเข้าไปนะครับ
มีสองอันว่ะเธอ
เนี่ยเธอก็แค่แบบดึงออกมา
คิดง่ายจังเลยนะครัช
เออเลยลองดูอาจจะได้ก็ได้มันเป็นเส้นๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องตัดหรือเปล่า
แป๊บนึง ไม่เคยดูอ่ะอันนี้ไม่เคยเล่นเลยด้วยไอ้เหี้ยอย่าไปโดนอย่าไปโดนของใหม่
อย่า เหมือนถั่วเลยว่ะ
อึ๊บ
อืม
มันคือถั่วแดงนั่นเองนะฮะ
<laughs>
ค่อยๆเอากระดูกออกก่อนเหมือนเคยนะครับแม่
งูนงูนโหดูดิ
อ้า ว
ดูดิ
เลือดลดไปเลยไม่เป็นไรบ๊อบเดี๋ยวฉีดยาให้ อ้าวเช็ด
เอ๊ะ
แม่งเข้าเนื้อรัวๆ <laughs> โอ้ชิต ถากเนื้อรัวๆโอเคเสร็จ ไม่ใช้แล้ว เอ้าเฮ้ย เข็มฉีดยานี้ช่วยให้บ๊อบรู้สึกเจ็บน้อยลงได้นะฮะ
โอ้
หาวง่วงไหม ฮึบ
<coughs> ข่าวไม่ได้แปลว่าง่วงนะเว้ยมันแปลว่ามีออกซิเจนในสมองน้อยเลย
เราจะค่อยๆจึกเห็นไหม จึกเลือดลดไปแล้ว จึกดิ
นี่คือฉีดที่หูเลยเหรอ
เรียบร้อยเลือดไม่ลดแล้วครับ
ฉีดก็ไม่ <laughs> ผ่านหู
จริงๆอ่ะมันสามารถทำอย่างนี้ได้เราจะเป็นช่างสักให้บ๊อบก็ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โทษ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่เลือดมันทะลักแล้วทำไมเราทำอย่างนี้วะ
ไม่เป็นไรมันเลือดมันไม่ไหลแล้วเอฟเฟกต์มันเฉยๆช่างมันครับ
มันพุ่งออกมาเลยนะเว้ย จังไรมากเลย
ไอ้เฮียนี่ไม่ออกว่ะเธอทำไงดี
ขอเรานี่ไงเลื่อยโง่ปะเนี่ยก็แค่เลื่อยไป
โทษ เราผิดเอง
หันออกมา เออนั่นแหละใช่ปะวะ
มันตัดไงวะ
ก็นี่ไง
เฮ้ย นี่ผ่าคนจริงๆอ่ะเนี่ย ไปเรียนตัดไม้มาจากไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิว่ามันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจไอ้นี่มันดูแบบ นี่ไงไอ้นี่ไหมแบบกรรไกรไง
โอ้โห
อ่ะเออตัดไปเลยได้ปะวะมันตัดได้ปะ
ใช่เหรอ แม่งมาทั้งกล่องเลย ไม่ได้ไม่ได้แน่ๆนี่ ไป
จะสำเร็จปะวะเนี่ยแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ
นี่ จึบๆนะ
กำ
ตัด
กำนี่ไงเห็นป่ะมันขาดแล้ว
ใช่เหรอ
เออ ใช่ป่ะวะ
อย่าถามพี่นะครัช พี่ก็ไม่รู้สินะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะขยับได้
เดี๋ยวมันก็ตายอ่ะเธอ
บายบ๊อบอันนี้คือหนูลองยานี่ไง นี่อะไรอู้หูดูรุนแรงอะ
คืออะไรวะ
ดูเหมือนอาวุธสงครามอะเฮ้ยเฮียแม่งดีดหนี อย่าหนี มาให้หมอจับดีๆ <coughs> ดูจับแบบไม้จีนอีกแล้วนะฮะ <laughs> เอ๊ะ
มันต้องตัดแบบเป็น step เธอมันต้องตัดมาตรงกลางมันจะได้ไงมันต้องเริ่มจากตรงนี้ป่ะ
โทษ ตรงไหนบอกพี่
แบบยังไงวะตรงปลายมันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆลูดออกมาเป็นเส้นๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวปลาอะไรเงี้ย
ข้างๆก่อน พูดเหมือนมันบังคับง่ายมากเลย
เออ
<laughs> ดูมือ หมุนยากที่หายบ๊อบเอ้ย
วันนี้มาเราเองแล้วแสดงให้เธอดู
เอามา นี่คลิกขวาหมุนมือไปมาคลิกขวาค้างไว้แล้วหมุน
มา
คลิกซ้ายจิ้มลง
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้
อ่ะ
ไหนวะเดี๋ยว เราต้องตัดไอ้เส้นใหญ่เส้นเล็กก่อนวะ
เอา
เดี๋ยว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 นี่ไง
ไหนคนรู้ <laughs> ตายห่าซะเถอะบ๊อบ
ไม่ได้วะหรือเราว่าไม่ใช่อันนี้วะเออมันจะตัดยังไงวะ
นั่นเด็
เราว่าอันเดิมเหอะเอาออกไงเอาออกไปดิเอออันนี้อันนี้นี่นี่นี่
ปล่อยนิ้ว เธอ
ไอ
นั่นมันเลื่อยไฟฟ้าเลยนะ
เออ
มาเขาหยิบให้
วันนี้
อยากเขาหยิบให้เองเขาชอบอยู่แล้วเรื่องอย่างนี้เรื่องเหี้ยๆเนี่ย
ให้ดูเลือดมันลดดิแล้วว่าไม่รอดแล้วอ่ะแต่จะรอดถ้าเกิดเรารีบแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาเลยยิบยิบ
มันหยิบไม่ได้ <laughs> มันหยิบไม่ได้มันลงร่อง แล้วอาจจะ
มันตัดกันมา
บายบาย
นี่กระชากออกมาเลยได้ปะเอามือจ้วงเข้าไปเลยอ่ะ ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ว่ะ
เกมนี้มันโง่จริง
เนาะ
เออนี่กระตุกนี่เลยว่าขาดแล้วอ่ะ
เฮ้ย ดูจับได้เว้ย
เฮ้ยได้ว่ะ ก็เลย
เฮ้ยออกมากูบอกให้ออกมา
ไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยแต่จับติดว่ะ
เทพซ่าไม่ละมึง
รู้แล้วนี่ไง <laughs> อารมณ์แบบมาเจาะบ้านนะครับ สวัสดีครับ
ดูสภาพดิ มันตายแล้วอ่ะเออเราขอเป็นคนแบบ
ลาก่อนพ็อปเราจะจดจำนายไว้ในความทรงจำ
เดี๋ยวยังไม่ตายยังไม่ตายว่ะเอาเอาเอา ตายแล้ว
คือ
ดี
ปล่อยเฉยๆก็ตายแม่งอยากจี้จนตายสินะ แย่ครับ
บาย
เราทำพลาด
บาย
ไม่เป็นไร
งุน
บ๊อบชุบทีมีใบ เกิดใหม่ได้นะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะเลย
เธอ รอบนี้เราตั้งใจนะ
เออมามา
เราจะตั้งใจทำให้ดี
ฮึบ มันจะขืมนะ
ไม่ออก
นี่ไงเกือบหล่อแล้วอะเข้าใจปะ
แหม
นี่
นี่ slow motion ด้วยอ่ะ เดี๋ยวตัดไงก่อนพยายามดูก่อนนะว่ามันให้ตัดตรงไหน เธอว่าเราควรใช้เครื่องมืออะไรวะ
เลื่อนไปดิ เชื่อเราไหม
ค้อนเหรอ
เชื่อเราใช่ไหม
เชื่อเธอ
ค้อนเหรอจะดีเหรอ
นั่นสิ
เออนะเว้ย
แต่มันต้องตัดกระดูกนี้ทิ้งไปอ่ะไม่งั้นมันทำข้างบนไม่ได้
เอาค้อนทุบเชื่อเราดิทุบแบบดีๆอ่ะ
ได้
<laughs>
มันยากมากเลยนะ
ทุบเลยทุบทุบทุบ รู้เรื่องไหมล่ะมึง
<laughs> แม่งดังต๊อกเลย
<laughs> นี่แหละเห็นป่ะมันง่ายกว่าไอ อันนั้นเยอะเออ
เหรอวะ อุ๊
เนี่ยเห็นป่ะ
มันดังฉั่วเลยนะเธอ
เออ นี่แหละ
อ๋อ shit
แล้วก็นะประเด็นคือไอเม็ดถั่วแดงนั่นมันอยู่ตรงไหนของร่างกายวะคือมันต้องเอาไอ้พวกนี้ออกไปก่อนใช่ป่ะ
นั่นดิ ใช่
เธอรู้แล้วต้องตัดตรงนี้ไง
ไอเส้นสีชมพูนะ
เออ
โอเคเรียบร้อย
นี่ไงแล้วก็ตับมัน
เดี๋ยวก่อนเอาเข็มฉีดยาก่อน อู้
<laughs> โอ้
อู้
โอ้
หยิบไม่ได้
น่าสงสารเขานะครับ
อู้มาแล้ว บ๊อบอดทนหน่อยนะ เรียบร้อย
แม่งไม่พุ่งแล้วว่ะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าว คืออะไรวะ
เหมือนเราไปโดนยาเองอ่ะกินดิ
โง่จริงๆ
อย่าว่าเพื่อน
<laughs>
เฮ้ยอย่าว่าแฟนสิ
ไม่ว่า
ที่รักมันหยิบไม่ได้
เราไหม
เธอจอมันวาววาววาวอะ
เออทำไงวะ
เราไม่รู้อ่ะ
เราเอาไปฉีดบ๊อบใหม่ดิ <laughs> ไม่ได้ละ
แล้วมันโดนอะไรวะ
กามว่ะ
พ่อมึงตายเหรอ ง่วงใช่ไหม
ไม่ง่วง หาวไม่งั้นอะจะตาย
มองไม่เห็นเลยเลยอะมองยากมากเลย
ทำไงวะ
ไม่รู้รู้จะถามไหม
<laughs> ต้องกินน้ำป่ะเธอ
หมอกินได้ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่รู้ว่ะ
มาเราจะตัดไอ้เส้นเฮียนี่กัน
ตัดแบบเทพซ่าไม่ต้องเห็นภาพก็ตัดได้สินะ
ควาย ตายซะบ๊อบไอ้เหี้ย <laughs> ในเมื่อกูมองไม่เห็น ก็อย่ามีชีวิตอยู่เลย ปั่นไส้ในมันปั่นมัน
ตายแล้วอ่ะ
<laughs> วู้ฮู
บาย
้
เย่
และจอก็กลับสู่สภาพปกติ บ๊อบตายครั้งที่สอง
ดูสภาพมันดิ
รู้สึกเศร้ามั้งไหม
เออ
<laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> บ๊อบตายมีมากทั้งฝูงลิง
บ๊อบตายเป็นเรื่องธรรมชาติ เฮ้ยเอาอ่ะ เราควรจะบอกเพื่อนว่าเพื่อนตายพ่อตายมีมากกว่าฝูงลิง
ไม่มีอะไรอีกนะ
นี่ปิดหน้าบ๊อบไว้บ๊อบจะได้ไม่รู้สึกเจ็บเว้ยเชื่อเขาบ๊อบจะรู้สึกแบบชิวๆอ่ะ สัตว์หยิบดิ
จะบอกให้เธอตัดตรงนี้ก่อนเชื่อเราดิ
ตรงไหน
เนี่ยเอาเลาะที่โค้งไม่ออกมาเนี่ยไอ้ชมพูชมพูเนี่ย
เออก็ใช่ไงเราก็พยายามไงเมื่อกี้เสือกไปโดนไอ้นั่นเว้ย
เออ นี่แหละ
เอานาฬิกานาฬิกาโอ้นาฬิกามันก็หลุดง่ายจังเลยวะฮะ
แล้วมึงจะใส่ทำไมวะไม่เข้าใจ
หมอไหม เนาะเฮ้ยแต่เป็นหมอก็ต้องใส่นาฬิกาป่ะวะแต่จริงๆเวลาผ่าตัดเขาไม่ใส่กันไม่ใช่เหรอ
Kidney เหรอวะ เออ
เพราะมันก็มีคราบเหงื่อคราบขี้ไคลที่แบบสกปรก
หมอกายเท่านั้นนะครับ
เฮ้ย
กามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนโยนทิ้งเอ้ยอย่าเพิ่งโยนเผื่อมันต้องใช้ในอนาคตอะไรงี้
แล้วเมื่อกี้ไปโดนเข็มไหนเนี่ยต้องถือแบบระวังระวัง ต้องฉีดครับไม่งั้นบ๊อบจะเลือดไหลจนตายแน่นอนครับ
ฮึบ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 
ดูการจับเข็มแบบ
อ้าว <laughs> ทะลุเข้าไปแล้วปะ
ไม่เป็นไรจิ้มอันนี้ก็ได้ จิ้มแบบเข้าถึงนะฉีดทะลุผ้าไปครับ
<laughs> เอฟซ่า
โอเค ไอ้เฮียนี้หยิบไม่ได้เลยว่ะเธออันเนี้ย มันแข็งมากอะ มันแข็งมากเลยในครัช เอ้ยตายสิ
หือ
หยิบไม่ได้อะทำไงดี
ทำไงวะ ก็ฆ่ามันแล้วก็เริ่มใหม่
มาช่วยบ๊อบ
<laughs> ฮ่าวะ
เอาออกก่อน มีดเมิดอะไรอยู่ไหนเอากรรไกรมา สมมุติเธอเป็นพยาบาลให้เขานะแล้วแบบหยิบนู่นนี่ให้หน่อยครับพยาบาลครับ
มูนนี่ไงเราสำเร็จแล้ว
ตัดได้แล้วแล้วไงต่อครับ
เออนั่นเหลือไงก็กระชากออกมาเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
มันว่าไม่รอดว่ะเลย
นี่ไงตัดได้แล้วเนี่ยแล้วมันให้ตัดตรงไหนอ่ะ
เออ
ช่วยกันมองเร็ว
จะไปรู้ปะวะ แล้วว่าต้องตัดในเส้นใหญ่อะปะวะ โทษ
ตัดไม่ได้อ่ะ เอาตัดแล้วเนี่ย
แม่งขยื่นแม่งขยื่นเลยเออ
มันขาดด้วยมันขาดด้วย ขาดด้วยเฮ้ย <laughs>
เฮ้ เฮ้เทซ่า
สุดยอดไปเลยนะครัช
เหมือนไส้เดือนเลยว่ะ
เออว่ะ หยิบพี่อะไรออกมาอีก
เราเห็นแล้วอยากกินซูกัสเลยว่ะเธอ
เลือดไหลเยอะไม่ได้ ว่าอะไรนะ
เห็นแล้วอยากกินซูกัสสีแม่งเหมือนอะ จริงๆ
<laughs> สูกัดไหมล่ะมึง
<laughs>
ที่ลาเขาหยิบไม่ได้อีกแล้ว
เราเอง
เนี่ยมันบังคับอย่างงี้เนี่ยนิ้วก้อยวางนี้แล้วก็ไล่ไป
มา
spacebar คือนิ้วโป้งนะ
มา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 
เรากดมือลงไปแล้วครับ
ไม่ได้ละยากอะ
ไอ้บ้าเอ้ย บ๊อบจะตายห่า
<laughs> ฉีดไส้มันเลยได้ไหม
ฉีดไปฉีดดิฉีด
ฉีดฉีดฉีดนี่
จึกดิ
แต่มันก็ช้าลงนะ
นี่ไงไม่ก็เลือดมันจะหยุดไหลเว้ยเห็นปะ
เออวะ
มันคุ้มกว่าการที่แบบว่ามานั่งหยิบนี่
ไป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 หยิบซูกัสออกมา
มันหยิบไม่ได้อะทำไมวะ
ต้องตัดอีกป่ะ
ตัดที่อะไรอีกวะ
ไม่รู้อ่ะ
นั่นไงเห็นแล้วไตสีม่วงอยู่ด้านใต้สองอันเลย
ต้องกระชากบอร์ดออกมาก่อน
ต้องกระชากไอ้พวกเฮียนี่ออกมาให้หมดอะ กูบอกให้ออกมา ดูมันดิ ดื้อเหรอ อ้าวแล้วมีดเมื่อกี้ไปไหนแล้ว โยนหายไปแล้ว
เลื่อยไหมล่ะมึงนี่
เลื่อยไหมล่ะมึง เลื่อยไหมล่ะมึง ไม่เอามันใหญ่ไปอะ มีดแล้วกัน
แล้วเอาช้อนมาทำบ้าอะไรวะไม่เข้าใจ
หมอหิวข้าวไงเอาไว้ชงกาแฟ
<laughs> ควักกินอะไรอย่างเงี้ย
แตะดิ
นี
โอ้โหหมอกายปะ
่
หมอกายไหมล่ะมึง
ของใครไม่ละมึง
นั่นไงได้แล้วด้านใต้หยิบไส้ก่อน
ควักควักควัก
ไม่เป็นไรเวลามีเยอะ
คืออะไร
นี่คือการผ่าตัดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวต้องตัดด้านล่างทิ้งด้วยนะครับ
คืออะไร
ตัดทิ้งให้หมดครับ บ้าอะไรมึงคุยอะไร หยิบไม่ได้ต้องตัดต้อง
ดูดิมาด่าปอดมึงคุยเลย
<laughs> ตัด ต้องตัดครับต้องตัด ต้องตัดครับคุณผู้ชมครับไม่ตัดมันจะอยู่ไม่ได้มันจะเอาออกไม่ได้ออกดิสัตว์
อยู่เฮ้ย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 
มันไม่ขาดว่ะขาดดิสัตว์
อึชไม่ขาดวะ
ไอถั่วเฮียนี่มันไม่ขาดว่ะ
ถั่ว <laughs> ถั่วเน่าเฮ้ยนี่มันถั่วทั้งแม่ง
จะเล่นมุกอะไร
ไม่มีอะไรละเล่นมุก
<laughs> จะเล่นมุกอะไรหรอ
ช่างมันเถอะแบบเขินเขาอะนะ เฮ้ยเร็วฉีดฉีดหน้ามัน
บ๊อบอดทนไว้เอ๊ะ เอ๊ะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
แต่เลือดแม่งพุ่ง
อ้าวอ๋อ
ไม่อะไรแต่ว่ามันเป็นแค่เอฟเฟกต์ คือต่อให้เลือดพุ่งแม่งกระปิดกระปิดเลยนะฮะ หยิบไม่ออกจริงว่ะ
<coughs> นี่ไงตั้งแต่สีเหลืองเปล่า
ใช่ไงต้องตัดเส้นเหลืองทิ้งเว้ย
ตัดดิ
เดี๋ยวดิ มานี่ขึ้นมามึงขึ้นมา มันไม่ขึ้นว่ะ แต่การ
อันนี้ไหมล่ะ
ไม่เอา ไม่เอาแล้วอยากช่วยบ๊อบแล้วสงสารมัน นี่ก็
คือกลัวอะไรวะเราก็มีเข็มหยุดเลือดอยู่วะเออ
ดูแม่งเรียกดิเข็มหยุดเลือดมึงกินดิ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เออทำไมมันบังคับยากวะ ไอสัตว์แล้วสมุดมาหาพ่อมึงเหรอฮะ อยู่ไม่ได้ครับ นี่จับมีดแบบจีนนะฮะ <laughs> จับมีดแบบนักฆ่านะครับ เฮ้ยจะ จับยากว่ะโอ้ยไอ้เหี้ยโดน โทษบ๊อบโทษ ต้องปล่อยมีดอย่างนี้
เฮ้อ
มันยังผิดด้านอยู่ช่างมัน คือเวลามันไม่จำกัดไงเกมเนี้ย
เออ
ถ้าเราหยุดเลือดได้ก็จบเว้ยเราก็จะมีเวลาคิดนู่นนี่ว่าเวลาผ่าตัดจริงเนี้ยเราต้องใช้เวลากับคนไข้มากๆนะรู้ไหมเฮ้ย
เอาเลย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 ขาดไหม
ไม่ขาดว่ะ
ไม่ขาดว่ะ
ควยบ๊อบ
ควยบ๊อบ
พ่อมึง ตักขาดเถอะไอสัตว์ ขาดหน่อยนะ
ไม่ขาดว่ะเอ้
อ้าวขาด
ยเอา
ขาดแล้ว
มันแค่เคลื่อนบ้านไม่ได้ขาด
เอ้ยขาดแล้วขาดแล้วหลุดแล้วนะเห็นปะ
เออว่ะ ใช่เหรอ
ใช่ใช่แป๊บนึง
เออใช่ก็ใช่
หมอทำสำเร็จแล้วข้างหนึ่งเว้ยหมอต้องทำอีกข้างหนึ่งให้ได้นะฮะ
เร็ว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 
บ๊อบบ๊อบอดทนไว้เอ๊ะ
นี่
<laughs> ฉีดยาจะเป็น professional แล้วนะฮะ ให้ลองหยิบดูนะฮะ หยิบ
อ้าวว่าต้องกระชากไอ้เลือดหมูที่เอาไปก่อน
เดี๋ยวดิ ใช่ <laughs> ไอเลือดหมู
แล้วอยากกินก๋วยจั๊บเลยว่ะ
เฮ้ยมันหยิบได้แล้วมั้งเนี่ย
เออ
อ้า
เลือดหมู
เลือดหมูออกไปแล้วนะครัช สุดยอดเลยนะครัช ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ ออกไปที มันไม่ลงไปวะ ไอ้เหี้ยอันนี้มันเกะกะมากเลยอะ
ทุบดิ
เนี่ยจะทุบอยู่ ทุบแน่นอนครับ
<laughs>
ทุบไม่ได้ครับ สว่านไปไหน
สว่านเลยเหรอ
มา เราต้องใช้นายแล้ว เอากระดูกออกหน่อย
ฮึบเอ้า
ออกไป
เราไม่หยิบไอ้นี่ออกมาวะ
เดี๋ยวดิ
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ ลุ้นนะเนี่ยเกมเฮียนี่
เออเฮ้ยจะตายแล้ว
ไม่ตาย
อย่านะความพยายามกลายเป็นศูนย์เลยนะเว้ย
เออ หมอกายแล้วอย่างโหไม่เชื่อมือแฟนตัวเองเหรอ
มันก็นิดนึงอะนะ อย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยรถเยอะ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 11 11 พ่อมึงพ่อมึง
เร็วเร็วเร็ว
บ๊อบบ๊อบอดทนไว้บ๊อบ บ๊อบไอ้หยิบไม่ติดชิบหายละ
เร็วเร็วเร็ว
อย่าเร่งอย่าเร่งมาแล้วบ๊อบอดทนไว้
อย่าเร่ง ชึก
จึก
หยุดดิมึงหยุด
หยุด
นี่ ดูสิ
อีกสองก็ไม่เอาไม่ให้เหลือ
เขาแม่งหันหน้าหนีนี่
โอเค มึงอ่านหันหน้าหนีมึงหันหน้าหนีมึง
ตบตบ
เดี๋ยวตบแน่
เฮ้ยแต่ว่า cotton bud เราเอาไปแคะหูมันดีป่ะ อันนี้ cotton bud ลองดูหน่อย
ดูมือดูมือ ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้นะครัช
ถั่วดำ
ทำไมหยิบไม่ออกนี่ถั่วดำนี่
มันต้องเอาไอ้สีเหลืองออกก่อนเว้ย
ควย ควย
คุยบ้าอะไรนี่กระดูกเฮ้ยออกเฉยเลยว่ะ
เอ้า ว่ะ
เร็ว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 เอาถั่วดำออกมา
เอาว่ะ
อ้าย ลงอีกดิ
ลงแล้ว
เออนั่นแหละฟึบฟึบนี่มันขยับแล้ว
เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้ว อดทนไว้บ๊อบหมอมาแล้วหมอมาแล้วหยิบไม่ติด
ฮึบ
อ๋อหยิบยากอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ทำไงถึงได้อะ
ไม่รู้อ่ะเอามาใส่ก่อนข้างนึงได้ไหม
เออ ถั่วแดง <laughs> จันไรมากเลยหรือว่าตั้งแต่เขียวๆออกก่อนนะ
ไม่รู้เราก็ตัดเยอะแล้วนะ
เฮ้ยแต่มันไม่ได้ติดกันเว้ย
เออดิ มันไกลมาหน่อย
แล้ว cotton bud ไปไหนแล้วอ่ะ
ต้นบัตรไปไหนวะช่างมัน
เอออยากแขขี้หมูไหมครับ
ใจดีซะด้วยนะ
<laughs> สวัสดิการไง ผ่าตัดรับฟรีแค่ขี้หูอะไรเงี้ย
มันขาดวะวะ
เฮ้ยเลย ลดแล้วลดแล้วลดแล้วเร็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 ว
โอ้โอ้รถเยอะรถเยอะ รู้สึกหยิบเข็มนี้จะ professional มากนะ
เฮ้ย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 เร็ว เร็วเลย
จึก <laughs> ใช้บ่อยสุดแล้ว
ไม่มันอมตะปะวะ ควักออกมาเออ
มันหยิบติดแล้วเว้ยแต่มันแบบว่ายังไงมันไม่ขึ้นมา มันก็คือหยิบไม่ติดนั่นแหละ
อืมนั่นสินะ
นั่นไงมันขยับแล้วอ่ะเหมือนมันหลุดแล้วอ่ะใช่ปะ
โมโหว่ะเนี่ยลมเสียงไหม
ใช่ไหม อารมณ์เสียเนี่ยลมเสียมาก
อยากถีบมันว่ะ <laughs> ถีบไปทัวร์บ้างเนี่ย แต่มึงขอมันจะดี
ออกมาได้สัตว์
แม่ง
แม่งคุยอะไรเนี่ย
มีปัญหากับการหยิบถั่วมากๆ
แล้วนึงเธอเราจะทำอะไรดีวะ
เออ
ไม่อยากเล่นใหม่เลยอะกว่าจะกูมาถึงตรงนี้ได้เฮีย
ตอนแรกเธอหยิบยังไงอีกข้างหนึ่งอะ
ฮะ
ตอนแรกเธอหยิบไงอีกข้างหนึ่งอะ
ก็หยิบขึ้นมาเลยอะ ก้มมือลงไปแล้วก็แบบว่าหยิบขึ้นมาเลย
ใช้แหนบดึง
<laughs> ไหนลอง ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ แนบครับอันนี้ครับ ไอสัตว์แล้วหยิบไม่ติดหาพ่อ ที่รักไอเฮียนี่ก็เดี๋ยวหยิบไม่ได้แน่เลยอันนี้หยิบไม่ได้แน่เลยดู นะ อันหนึ่ง เอาแล้วไง
ไอ้ถั่วจะหยิบถั่ว <laughs> ชิบหายแล้ว
หยิบไม่ได้แล้วไงเนี่ย เฮ้ย
หยิบถั่วไม่ได้
อันนี้สำคัญมากสมมติผ่าได้หยิบไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
เอ้ยก็เอาใส่ลงไปเลยได้ปะช่างแม่งแบบ
เอ้ยมานี่ก่อนกองปิดลงปิดลงปิดลงปิดดิเอ้ยไอ้เหี้ยมาทั้งฝาเลย อีสัตว์
หยิบถั่ว
เฮ้ยขึ้นมาดิถั่ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถั่ว
ขึ้นมา เยี่ยมถั่วมาแล้ววางไว้ก่อนถั่วอยู่นี่นะ
ลองยัดเข้าไปเลยอาจจะได้ก็ได้เลย
ถ้าไม่ได้ก็หลายเรื่องเลยนะ
เอออย่าเพิ่ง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 เอาถั่วเน่าออกมาก่อน
อ่ะลองดิหน้าด้านๆเลย
ได้นะ
ไม่ได้ <laughs> ชิบหายแล้วไงล่ะ เยี่ยมเลย มานี่ออกมาหน่อยครับขอร้องครับบ๊อบครับ อดทนไว้นะครับ
No.
ไอสัตว์แม่งมีดไปไหนหมด
โอ้ยหงุดหงิดแทนว่ะ
<laughs>
สว่านไหมล่ะมึง
ค่อยๆหันมุมดีๆแล้วแบบ เนาะอาจจะช่วยได้นะบ๊อบนะ ทนหน่อยทนเจ็บหน่อย
นูน
เสียวว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหันมุมยากมากเลยเธอ
เร็วเร็วเร็วเออ
เสียวอ่ะ เออ ควย ออกไป
นี่ไงขยี้หูก่อน
เอาเฮ้ยแล้วมาทำไม มาทั้งกล่องเลยเอาบ๊อบฝากแค่หูให้ลูกเมียข้าด้วย ดูติดมือว่ะเฮ้ บ้าเลย
ขำ
อ๋อ มีดแล้วกัน มันเป็นเครื่องมือเดียวแล้วอะที่สามารถทำได้มันเล็กไง นั่นน่ะมันออกแล้วนะจริงๆอะ นั่นไง
ได้ยัง
ออกแล้วออกแล้ว
เย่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 เฮ้ยเร็วๆลดแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ อย่าเร่งอย่าเร่งหมอก็พยายามอยู่
ไม่เร่ง
โอเค Come on bitch
วินแล้วเว้ย
เหลือ200แล้วนะ Crush Bob Crush
ดึงถ่วงมา เอ้ยแม่งไม่ออกอ่ะ
มีปัญหาการหยิบมึงมากเลยสัตว์
<laughs> กิ้งจังวะ
เฮ้ยออกมาเหอะขอร้อง
<coughs> ออกนี่
กูไหวล่ะ <laughs> เนี่ยไม่น่ารีบเอาใส่ลงไปเลยเนี่ยปัญหาที่หยิบไอ้เหี้ยนี่
ไปขอโทษ ไหนล่ะ เอ้ย
หมอกายทำได้นะฮะ
<laughs>
โอเค ก็ก่อนอื่นต้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นการผ่าตัดอะไรก็
บาย
ผ่าตัดสมองว่ะ กินดิ
งูน
<laughs> งั้นเจอกันคลิปหน้าไปละ จบเถอะ
Holy shit!